ซีรีส์เรื่องสามคราวิวาห์รัก เรียกได้ว่าเป็นละครประวัติศาสตร์โรแมนติกคอมเมดี้ พล็อตเรื่องที่น่าสนใจในบรรยากาศรื่นเริง และฉากรักที่ผ่อนคลาย หวานโรแมนติก ดราม่าครบ ทำให้ละครเรื่องนี้น่าจะเป็นละครคลาสสิกในใจของใครหลายๆคนอีกเรื่องหนึ่งได้ทีเดียวละครับ นำแสดงโดยสิงเจาหลินและเสี่ยวเหยียน ละครเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนวนิยายชื่อดังชื่อเดียวกันหมิงเย่ถิงเฟิง บอกเล่าถึงเรื่องราวของ จีมู่เอ๋อ ลูกสาวร้านเหล้าที่มีสุดยอดวิชา บรรเลงพิณติดตัว มีความสดใสร่าเริง เฉลียวฉลาด ชีวิตอันแสนสงบสุขของนางได้จบลงเพียงชั่วข้ามคืน เมื่ออาจารย์ของนางโดนสังหารจากไปอย่างไม่เป็นธรรม มิหนำซ้ำนางยังโดนทำร้ายจนตามองไม่เห็น ต่อมานางตัดสินใจสืบคดีการเสียชีวิตของอาจารย์ มู่เอ๋อได้พบกับหลงเย่คุณชายรองสกุลหลง จอมเอาแต่ใจ หล่อเหลาและร่ำรวย ทั้งสองต่างไม่ถูกชะตากันตั้งแต่แรกครั้งแรก นางแกล้งเขาเพียงครั้งเดียว แต่เขากลับตามราวีไม่เลิกลา จนกระทั่งมู่เอ๋อถูกบังคับให้แต่งงาน แต่เพื่อสืบคดีให้กับอาจารย์ นางจึงยื่นข้อเสนอให้หลงเย่แต่งงานกับนางแค่ในนาม ทั้งสองเดินทางผ่านร้อนผ่านหนาว ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สืบคดีจนก่อให้เกิดเป็นความรัก แต่ยิ่งสืบก็ยิ่งอันตราย มู่เอ๋อไม่ต้องการให้สกุลหลงต้องเดือดร้อน นางวางแผนและหย่ากับเขา การเสียชีวิตของอาจารย์นางนั้นลึกลับซับซ้อน สกุลหลงตกเป็นเป้าของคนร้าย เพื่อให้จับคนร้าย ทั้งสองจึงกลับมาแต่งงานกันอีกครั้ง และหย่าร้าง หลังจากทุกอย่างจบลง ความรักของพวกเขา การแต่งงานครั้งที่สามจะเป็นเช่นไร ติดตามได้ที่ไอ้ฉีอี้ มีจำนวนทั้งหมด สามสิบห้า ตอนครับ